โรงเรียนบ้านแสนอุดม ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ 5 จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน สมศ ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านแสนอุดม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 2 ตั้งอยู่เลขที่ 29 หมู่ที่ 6 บ้านแสนอุดม ตำบลหนองทันน้ำ อำเภอกุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานี มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน คือบ้านแสนอุดมหมู่ 6 บ้านแสนอุดมเหนือหมู่ 11 และบ้านหนองคูหมู่ 13 โรงเรียนบ้านแสนอุดม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2568 มีนักเรียนรวม 73 คน ข้าราชการครู 4 คน พนักงานราชการ 1 คน และบุคลากรทางการศึกษา 4 คน ปัจจุบันมีจ่าสิบตรีวิภูชัยคำแดง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านแสนอุดม เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่ตอบสนองความต้องการของชุมชน บุคลากรครูมีความเป็นมืออาชีพ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพเต็มตามศักยภาพ สามารถปรับตัวให้เข้ากับสังคม รักความเป็นไทย มีจิตอาสา มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของโรงเรียน บุคลิกดีมีมารยาท เอกลักษณ์ของโรงเรียน ความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สีประจำโรงเรียน สีเขียว เหลือง โรงเรียนบ้านแสนอุดม จัดการเรียนการสอนด้วยวิธีที่หลากหลาย โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งหวังให้ผู้เรียนเกิดความรู้ ทักษะ สมรรถนะ และลักษณะที่พึงประสงค์ ตามหลักสูตรสถานศึกษา และเป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด ดังนี้ ระดับปฐมวัย มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์คุณภาพของเด็กปฐมวัย โรงเรียนส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน ผ่านกิจกรรมประจำวัน ครูจัดกิจกรรมที่หลากหลายเหมาะสมกับวัย เด็กมีพัฒนาการด้านร่างกาย น้ำหนัก ส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน ช่วยเหลือตนเองได้เหมาะสมตามวัย สามารถเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ได้หลากหลาย มีความสามารถในการคิดรวบยอด สามารถสังเกตในการคิดแก้ปัญหา สามารถฟัง พูด สื่อสารโต้ตอบ แสดงความคิดเห็น บอกความต้องการด้วยคำพูดและท่าทาง รู้จักตัวอักษรและอ่านเบื้องต้นได้ เด็กมีความสุขร่าเริง รู้สึกมั่นคงปลอดภัย แสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม เด็กมีค่านิยมที่พึงประสงค์ มีความรับผิดชอบต่อตนเองและผู้อื่น มาตรฐานที่ 2 การบริหารจัดการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ยึดหลักการบริหารที่มีส่วนร่วม ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอก ร่วมกำหนดทบทวนวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่สะท้อนให้เห็นถึงการอบรมเลี้ยงดูเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการทุกด้านอย่างเหมาะสม สร้างค่านิยมที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง บริบทและเอกลักษณ์ มีการสื่อสารให้ผู้เกี่ยวข้องรับทราบ โดยจัดประชุมร่วมกับผู้ปกครอง ชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีการใช้ข้อมูลประเมินพัฒนาการ มาวางแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย จัดสื่อสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามศักยภาพเด็ก มีการนิเทศ ประเมินผลการจัดประสบการณ์เรียนรู้ โดยนำผลไปพัฒนาคุณภาพการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ครูได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 3 การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ โรงเรียนมีระบบประกันคุณภาพภายใน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุกปี มีคณะกรรมการตรวจสอบ ติดตาม และประเมินผล พร้อมทั้งรายงานต่อผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการบูรณาการ ส่งเสริมคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีนโยบายสู่การปฏิบัติที่ชัดเจน จัดกิจกรรม PLC ให้ครู ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการพิจารณาหาแนวทาง ในการพัฒนาประสบการณ์เด็กอย่างมีประสิทธิภาพ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มาตรฐานที่ 1 ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านแสนอุดม มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียน ให้มีความสามารถในการอ่าน เขียน คิดวิเคราะห์ ให้มีความรู้ ทักษะพื้นฐาน และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยวัดผลผ่านคะแนน RT NT O-NET และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชา มีการจัดกิจกรรมเสริม เช่นโครงการกิจกรรมรักการอ่าน ภาษาไทยวันละคำ และการบูรณาการกิจกรรม Active Learning เด็กสามารถสื่อสารอย่างมั่นใจ มีคุณธรรมจริยธรรม มีผลการประเมินพัฒนาการด้านต่างๆ ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง มาตรฐานที่ 2 การพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนดำเนินการบริหารจัดการ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ใช้ระบบ PDCA ในการวางแผนและประเมินผล จัดให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายทั้งภายในและภายนอก มีส่วนร่วมในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และค่านิยมที่สะท้อนให้เห็นถึงผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนตามหลักสูตรสถานศึกษา เพื่อนำไปจัดทำนโยบายและทิศทางการบริหาร มีการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน บริบท ความจำเป็นในการพัฒนา เพื่อใช้ในการวางแผนการดำเนินงานตลอดปีการศึกษา กำหนดบทบาทครู ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการกำหนดกิจกรรม หรือโครงการ มีการกำกับ ติดตาม และใช้กระบวนการวิจัย เพื่อรวบรวมข้อมูลเป็นฐานในการบริหารและการจัดการ ขับเคลื่อนกระบวนการ PLC ในการสรุปข้อมูล การรายงานผลประเมินโครงการ ทั้งในรูปแบบเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ ให้มีกระบวนการและขั้นตอนอย่างชัดเจนในการบริหารแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน เป็นแบบอย่างของสถานศึกษาใกล้เคียงและภาคีเครือข่าย มาตรฐานที่ 3 การพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้ ครูจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด โดยการลงมือปฏิบัติจริง มีหลักสูตรสถานศึกษาและแผนการจัดการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการบันทึกหลังการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน ครูวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้แผนการจัดการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด และสร้างสรรค์โดยการปฏิบัติจริง และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ การจัดกระบวนการเรียนรู้ ทักษะการคิดวิเคราะห์ โดยการบูรณาการกระบวนการเรียนรู้ และสร้างโอกาสให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์ตรง การเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น การใช้สื่อและเทคโนโลยีที่เหมาะสม ประเมินผู้เรียนจากการปฏิบัติจริง โดยเครื่องมือที่สอดคล้องและเหมาะสม กับมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงาน และนำผลการประเมินพัฒนาการเด็ก ไปปรับปรุงการจัดประสบการณ์ โดยผู้เรียนมีส่วนในการประเมิน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลย้อนกลับเพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้